เหรียญหลวงปู่พัฒน์ ปุญญากาโม รุ่นซื้อที่ดิน พระอาจารย์สิงห์ฐานิสโร แห่งที่พักสงฆ์คลองบ้านระกาศ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี ในวันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ในครั้งนี้ พระอาจารย์สิงห์ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่พัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ อนุญาตให้ทำการจัดสร้างเหรียญหลวงปู่พัฒน์ ปุญญากาโม รุ่นซื้อที่ดิน เพื่อแจกคณะกรรมการที่ร่วมบุญทอดผ้าป่า1กองต่อ1เหรียญ โดยพระอาจารย์สิงห์ได้จัดกองผ้าป่าขึ้นจำนวน 100,000 กอง กองละ 100 บาท ภายในซองผ้าป่าจะมีโปสการ์ดรูปหลวงปู่พัฒน์ ปุญญากาโม แจกทุกท่านที่ร่วมบุญเอาไว้นำกลับไปบูชา ทุกท่านสามารถขอรับซองผ้าป่าได้ภายในวันพุธที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ฉะนั้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ต้องการร่วมบุญในครั้งนี้ ให้รีบเร่งติดต่อขอรับซองผ้าป่าได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ซองมีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 100,000 ซอง และท่านที่มีซองผ้าป่านี้เท่านั้นที่จะสามารถขอรับเหรียญหลวงปู่พัฒน์ ปุญญากาโมได้ เหรียญหลวงปู่พัฒน์รุ่นซื้อที่ดินนี้จะทำพิธีพุทธาภิเษกขึ้นในวันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 โดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมาย พิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้เป็นพิธีที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่พระอาจารย์สิงห์ฐานิสโรเคยทำมา เหรียญหลวงปู่พัฒน์เนื้อทองฝาบาทรุ่นซื้อที่ดิน ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่พัฒน์ ปุญญากาโม พร้อมยันที่ท่านเขียนให้ ด้านหลังจะเป็นรูปเสือกับสิงห์ชูธง บ่งบอกถึงการมีชัยชนะ และยังมีรูปยันครูสวยงามมาก ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มาร่วมบุญทอดผ้าป่า เพื่อร่วมซื้อที่ดินสร้างวัด อันเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งเหรียญของหลวงปู่พัฒน์ ปุญญากาโม พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัดนครสวรรค์ไว้บูชา ขอย้ำอีกครั้ง กองผ้าป่ามีแค่100,000 กองเท่านั้น ติดต่อขอรับซองผ้าป่าได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นี้ หรือติดต่อพระอาจารย์สิงห์โดยตรงได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 080 571 5387 ย้ำ 080 571 5387 ท่านที่มีซองผ้าป่าเท่านั้นที่จะสามารถได้รับเหรียญหลวงปู่พัฒน์ ปุญญกาโมรุ่นซื้อที่ดิน
ขอเจริญพร ลูกหลานญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้พระอาจารย์สิงห์ทอง ฐานิสโรนะ ก็ถือโอกาสมาเจริญพร ลูกหลานญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสืบเนื่องด้วยนะพระอาจารย์ได้ดำเนินการไปขออนุญาต พึ่งบุญบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่พัฒน์ ปุญญกาโม วัดทานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ นะเพื่อขอจัดสร้าง เหรียญ หลวงปู่พัฒน์ นะขึ้นมาหนึ่งรุ่น นะเพื่อที่จะ ดำเนินการในการ ทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการซื้อที่ดินซึ่งขณะนี้ ที่พักสงฆ์หลวงปู่สวงคลองบรรกาศนั้นยังขาดที่ดินอีกจำนวนหนึ่งนะคือประมาณ3 ไร่ ที่จะดำเนินการในการขออนุญาตจัดตั้งวัด ก็เลยไปพึ่งบุญบารมีของหลวงปู่พัฒน์ ปุญญกาโมด้วยการจัดสร้างเหรียญนะเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะวันที่พระอาจารย์ได้ดำเนินการเนี่ยไปกราบหลวงปู่แล้วก็ได้นำเงินปัจจัย นะนำเงินปัจจัยในส่วนที่พระอาจารย์ได้ออมไว้นะเป็นเงินเหรียญ นำไปสมทบทุนเพื่อถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่สร้างโรงพยาบาล นะฉะนั้น แล้วก็ได้เห็นปฏิปทาคือความน่าเลื่อมใสศรัทธา ในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงปู่นั่น กลับมาแล้วก็ปรึกษาหารือกับคณะกรรมการ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในเขตนี้ก็เห็นว่าหลวงปู่เนี่ยในเขตย่านนี้เนี่ย ยังไม่มีใครมีเหรียญยังไม่มีใครมีเหรียญหลวงปู่พัฒน์นะก็เลยถือโอกาสนี้เจริญพรลูกหลานญาติโยมนะจัดสร้างเหรียญหลวงปู่พัฒน์นะเหรียญหลวงปู่พัฒน์ ให้มงคลนามว่ารุ่นซื้อที่ดิน ตรงตัวตรงเหรียญตรงวัตถุประสงค์เลยว่า เหรียญรุ่นซื้อที่ดินนะเหรียญรุ่นนี้นะเหรียญรุ่นซื้อที่ดินรุ่นนี้นะ รุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นซื้อที่ดินนะเพื่อที่จะดำเนินการเหรียญใหญ่สวยงามเด่นชัดนะอันนี้ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูป เสือกับสิงห์นะอันนี้เสือกับสิงห์นะเสือกับสิงห์สิงห์เนี่ยถิ่นของนครสวรรค์นะถ้าสมุทรปราการนะเขตบางบ่อนี่ถิ่นเสือนะหลวงปู่ปาน นะเสือกับสิงห์ก็เลยมารวมกันนะฉะนั้นเหรียญสวยงามคุณโยมนะก็ขอฝากลูกหลานญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะในวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันทอดพระป่าสามัคคีเป็นครั้งสำคัญและเป็นการแจกฎีกานะต่อไปนี่พระอาจารย์สิงห์ไม่ทำนะฎีกานี่เราทำออกแบบสวยงาม นะเป็นรูป ซองผ้าป่านะแล้วก็ เหรียญหลวงปู่พัฒน์นะเนื้อทองเขาบาทนะรายละเอียดอยู่ด้านนี้ฉะนั้นนี่เปิดให้จองนะให้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพซองผ้าป่าเนี่ย นะจำนวนแสนกองกองละ100 บาท รับยอดถึงวันที่ 30 ธันวา นะถึงวันที่ 30 ธันวาใครมีซองผ้าป่าใครร่วมเป็นเจ้าภาพ1กองได้รับ1เหรียญนะแต่หลังวันที่ 30 ไปแล้วนี่นะไม่แน่ใจว่าจำนวนเหรียญจะพอไหมจะอยู่จะ วันงานอาจจะขยับราคาขึ้นนะฉะนั้น จึงถือโอกาสนี้เจริญพรลูกหลานญาติโยมสาธุชนทั้งหลายส่วนท่านใดมีความประสงค์นะมีความประสงค์จะยกนะยกลังยกกล่องก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้นะเหรียญกรรมการเราเจตนาเราสร้างเพื่อเป็น ที่ระลึกในการร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีในครั้งนี้ฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้เจริญพรลูกหลานญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนี่ท่านใดถ้ามีจิตศรัทธาอยากจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกองพระป่าก็ขอเจริญพรได้ติดต่อที่คณะกรรมการนะหรือที่เบอร์ 0805715387 นะจะยกลังหรือ ยกลังก็มีของแถมมีเหรียญเนื้อเงินนะในหนึ่งลังก็จะแถมเนื้อเงิน ลงยาลายธงชาติเนื้ออัปปาก้าลงยาลายธงชาติเนื้อสัตตะลงยาลายธงชาติเนื้อทองพระบาทลงยาลายธงชาติแล้วก็แถมด้วยเหรียญแจกทานในพิธี1เหรียญ นะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้เจริญพรเชิญชวนลูกหลานญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีในครั้งสำคัญในครั้งนี้ให้สำเร็จเป็นวัดให้ถูกต้อง ในสำเร็จโดยฉับพลันนะให้สำเร็จโดยฉับพลันในขณะที่เราดำเนินการนี้ก็ขอเจริญพรณโอกาสนี้เด้อ